ก็มาพูดนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสองสาวลิงเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่พูดได้ก็ไฟจะขนป่ะ
หอมแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
เขากำลังดังอยู่ตลาด
ดังแล้วเออเพิ่นไปเอา
นี่เหอะนี่ได้
เพิ่นไปเอาน้ำมันมาดังให้มันติดง่าย
น้ำมันก็
ซอยจุอยู่ทงนาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
มาเด้อซอยจุเด้อ แจ่วเพียบ
อันนี้นะแห้งกระดูก
อันนี้นะบ่ได้กินยังกินกระดูกก่อน
อร่อยเด้อเคยกินบ่พี่น้องซอยจุ
น่า
สดๆเด้อ
อันนี้ก็อันเปลือต้มเปลือ
กลมโตผักโจ
วานเข้า
หน้าคือเก่าดำหน้าคือเก่า
สาวลิงนี่เนาะคำคมลุงสินบอกอะเด้ ดำกว่าหมูก็ยังลายกว่าหมู
หน้าคือเก่าดำหน้าคือเก่า
คำคมตะชินเป็นความเราได้ดำก่อนหมูยังลายกว่าหมู
ชื่อคำเราอีกด้วย
แล้วบอกเขาดีเลย เนี่ยเอาน้ำลุงซีนเอาน้ำลุงแอร์ได้
ดำหน้าคือเก่า
แอได้ได้เด้อเราสุดยา
โอ้ได้ดอก โอ้ยกะเพราเฮานะบอกไม่เยอะว่าหามันนะ ติดบัดชอง คำมาติดแล้วติดบัดชอง
ดำหน้าคือเก่า
ติดอยู่เทิงก็ติดอยู่ลุมก็ติด
ดังอันนี้
แจ่วเพี้ย
ก้อยคมคมไอ้ไอ้เด้ล่ะ
นั่น
ผมตายมาบ่เอาเรื่องไผ
นั่นพ่อแม่พี่น้อง
ลองเพลงนำดีนะมันได้อารมณ์ร้องเพลงได้อีกอันนี้ก็ดี
โอ้โหโนอากาศเย็นปันนี่
โอ้โหมันจะไปเลยนะมันยังได้อารมณ์ร้องเพลง
ไอ้ไปใจไปพวกมันกับมาโหเลย
ชอบชอบ
เจ้ารักก็ไปดิเด้อกูไม่ชอบเงินอยู่น้ำกูบ่แห้งเลย
สิ้นประมาณ2 โลนะพ่อแม่พี่น้องหรือโลปลายนี่แหละ
2 โลเฮ้ย
น่าจะ2เนาะ
ใจของปั๊มน้ำมัน
จะเอาเกลือเป็นมาหมักเราเด้อเกลือเป็นหนูมันเป็นหนูเออมะนาว
เด้ออย่าไอ้ชนหนึ่งขาแห้วชนหนึ่งลงคอเด้อ
บ่ได้สนใจ
รู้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 
หลงหลง คันมาปิ้งพอดี ปิ้งขาหัก เฮ้ยสิกินเมิดบ่เอ็กพอได้กินแล้วก็ย่าเด้อเฮ้ย
โอ้ยพุตลาดไหนเด้
ลาย
มันเป็นมีแต่หาทองเทียงได้เฮ้ย
ยันอันนี้หมดก่อน
เจะเพียนนะซอยจุเขากินลายได้เฮ้ย
ยังไม่ปนี้แหละเอามาให้กินมื้อนี้นะ
เออนะ กินมาเบิดกระเตงเสียมือกินนะ
เออนะ
เบิ่งก่อน
เอาเพราะว่ายามันไม่มืดเอง
เพิ่นยันบ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเครื่องหม้อเนาะ
อ่านบ่บ่
อ่านได้
โอ้ยระดับนี้เนาะแม่เกอร์
ลิง
อือนะ
โอ้ย
เอาอันนี้แล้วเนาะ
แกงข้าวโจ้พ่อแม่พี่น้อง เคยกินบ่แกงข้าวโจ้ น้ำหวานข้าวเนาะ ต้มข้าวใส่มังอื้อใส่น้ำตาลแล้วก็กะทิ
มะอื้อหรือว่าฟักทอง
คนจะว่าจาง เออเอาใส่รส
จางก็ใส่อีก
เอารสชีจะจัดเด้อ
กระปุกแดงนะ
เขาก็บ่ได้ใส่มีให้ขมๆบ่เนาะ
ขมแหละ
โอ้กลายว่าคมจี๊ดแล้วได้
ขมจะแซ่บนะขนม
ก็ปั้นนี่
มันแตงก็ไม่ปอกว่าเฮ้ยมีอันเดียวบ่
<laughs>
โอ้ย
ปีกไก่
กัดเอาบ่เฮ้ยซะ
มื้อนี้ดำนาสามัคคี ทำนา
ซำนากินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้ออยู่หน้าคือเก่า
แล้วผู้เพิ่น
หน้าคือเก่า
ผู้เพิ่นเป็นพ่อแม่พี่น้อง
นอกกันนายเชิมบาชีหมากิน
กล้องเขาคือมัวแท้เนาะ
กินปีกเด้อแต่เพื่อนกับพวกเกิดชูนั้นยังกินเด้อ
น้อยใจเลยเนาะ
หิวข้าว
อย่าโดนได้พวกคนเลยไปกินนั่นแกงข้าวโจ้จะไปนอนแล้วบัดนี้
ปลาลูกน้ำทองเนาะแต่บ้านเฮาร้องเพลงเป็นคู่คนทำไมชุดจักเพลง ไม่ร้องจะดนตรีจักคน
จะลองเป็นตอนเมา
เออ
อย่าเมาไม่ลืมเพลง
ไม่ลืมก็แต่ไม่หันร้องบ่อยากมีถือผี
มาแต่งแก้มพ่อแม่พี่น้อง
เออมันแต่งแก้มก็จะไม่เปาะได้
ปิ้งไก่
ร้องธรรมดาในนี่แหละเอาไปนั่นแหละก็ร้องแต่ว่ามันร้องซะมาเด้อกินตับหวาน
ตับหวานเด้อจ้า
แบบนี้เสียงม่วนดอกว่าม่วนแท้
แกสิแซ่บบ่แซ่บยังก็แซ่บหมดขึ้นแต่หน้าใหม่
ๆเอาบินมาเอาบินมา
เบิ่งสิกินให้เบิ่ง
เพิ่นได้ดังไพ่เพิ่นละบ่ม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาตับหวานเด้อจ้า
บบๆอยู่
อร่อยสุดยอด
แม่งคือวันนี้วะ
มาเกลือเป็งนัวมาเลยเอามาเคยผักหอม
นี่ใกล้
มาหมั่นก็อย่าเอามาคอยดูหักแล้วก็แจกลงมาเด้งไข่
เฮ้ย
ๆว่า
เรื่องเป็นหนู
นั่นกระปุกตกมามาพ่อแม่พี่น้องข้าวสามัคคีมามาพ่อแม่พี่น้อง
กับหาง
ชอบเลย
ไปกิน
พอเจ็บแขวอีกแหละ
อันลาบไก่มันจะขมนั่นเนาะ ขมข้าวโพด
แสดงว่าเฮาตำใหม่แม่นบ่ คั่วใหม่
ขมมะเปียว
มันแม่นขมเปียกเนาะ มันขมเปียก ขมมันแซ่บกว่านี้
ขมมะเปียวใช่ไหม
ยังไม่ใส่เด้จ้ะ
มะเปียวจะเข้าแล้ว เปลี่ยนเข้า
ขมปี
เดี๋ยวมันจะเข้าแม่นมะเปียวเขา
อันนี้ลาบไก่ อันนั้นคั้นส้ม อันนี้บ่ฮู้เฮ็ด มันยากพ่อแม่พี่น้อง
ต้องต้มก่อนลวกก่อนเนาะ
ไปลงๆ บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง กินซอยจุ๊แล้วพัด อิหยังเกาะ
มันเป็นตาย้าน
หนังท้องตึง หนังตายาน
คันแม่นอันโคเอาดาดเอาจักว่า
ไข่ลื่นแล้วเพราะมันสุก
มีท้องอืดบัดนี้ เห็นแบบจะคือจะหาย
นั่นแหละ บอกมาในนครไปหลักที่บ้านนางที่บ้าน
กินแล้วแล้วมีแนวเว้าพ่อแม่พี่น้อง กินแล้วแล้วอิ่มเนาะ ไปลงบัดนี้ <coughs> เฮาก็ยังบ่หลายดอกพ่อแม่พี่น้อง ประมาณเบิดกะ 200 เนาะ กะแล้ว
200
ลงๆ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วเฮาก็ลงเนาะบัดนี้ ได้หลายอยู่บ่ตอกนะ <laughs> ผู้สิจักให้นี่ก็บ่จักซ้ำเนาะ อึบ ก้าไปพี่น้อง หยิบก้าเนาะ แพทเอาใส่ในมัดหนึ่ง <laughs> หนักเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สี่มัดกันเนาะ นี่น้ำอยู่ลุ่มนี่ มาให้เอา อึบ ปาโถ มื้อนี้ก็หลายคนมาซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก้าเฮายังลกบ่เบิดเนาะ น้ำมาแต่ไส คือมามืดแท้ มันบ่ได้เปื้อนบ่ น้ำมันเก่านะท้องอ้อ ไปไปพ่อแม่พี่น้อง ลงไปลุ่มพุ้นละเนาะ ถ้าว่ามันแล้วหรือจังใดสาวลิงจังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้สาวลิงถ่าย หมู่มา พบหมู่มาซอยเนาะ สาวลิงก็บ่อยากสอสู่เพิ่นปานใดเนาะ มีแต่จะถ่ายให้เบิ่งหน้อยหนึ่งแล้วกะแล้วสาวลิงจะอัปเดตให้เบิ่งว่าฮอดไสเนาะ ถุง 20 พัน มื้อนั้นเพิ่นขายให้ลุงซินนะถุง 10 ได้ ลงมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ เฮาก็มีหลายคนเติบเนาะ ลูกชายก็มานำเนาะ เจ็ดแปดหน้านาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วสาวหลิงจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตืดตืดตืด แล้ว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  อันนี้พนักงานเฮาเมือนำแน่เลยเด้อ เมือผู้หนึ่งเนาะ ผู้หนึ่งหลกก้า สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทั้งผู้เจ้าเนาะ เฮาก็จะดำไฮ่น้อย ปีกน้อยๆ บัดนี้ ดำปีกน้อยมาเนาะบัดนี้ ยังเหลือสามปีกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สาวหลิงได้แฮงเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้เฮือนเคียงมาซอยเนาะ มื้อละห้าหกไฮ่ มื้อละสามสี่ไฮ่กะเต็มไปแล้วบัดนี้ สบายดีลุงแอ ลุงแอ <laughs> สบายดีให้แน่
สบายดี สบายดี
<laughs> งานมื้ออื่นบ่มาแล้ว สั่นมื้อสุดท้ายนี่เนาะ อ้าว ดำดำ บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ข้าวงามดอกมื้อนี้ปีนี้นะ คนหลายเนาะ เดี๋ยวสาวหลิงกะดำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเฮากับเน็กสองคนบ่ซ่าง <laughs> งอมๆ อยู่หั่นแหละ กายังน้อยหนึ่ง เล็มให้มันเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เล็มให้เบิดแล้วเฮาก็ไถตะกร้ามื้ออื่นนี่ ผู้เขียวก็เขียว ผู้หากะดำก็หากะดำเนาะ ข้าวกะ มา มา หลกกล้าก่อนพ่อแม่พี่น้อง อีแคท
โอ้ย บ่ล้มใส่ไถนะ
โอ้ย ลิ้นบักพลาดเกือบถึกไถเลยเด้น่ะ
ผู้บ่าวจมหาเลยบ่
อุ้ย ขาอ่อนเนาะ พาอยู่จนค่ำมื้อนี้เห็นแล้ว
แคทผู้นั้นมาแท้
บ่ได้ถึกไถบ่แคท ถึกไถชนะวายแล้วมื้อนี้ โอ้ย ลิ้นบักพลาดอีก ให้มาฮุบหางก้าส่ำนี้ก็ได้ ไป ไป ไปฮุบ
ทางนี้กะ
เอ้ย แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตะกร้าเนาะ อันนี้กะ แต่ว่ายังบ่แล้วเบิดดอก เพราะว่าเฮาอัดไปนำเนาะ มื้ออื่นก็น่าจะได้มาดำอีก เออ ฮุบเอา ไปให้ควาย พวมควายอยู่ หางก้าที่เฮาตัดไว้เนาะ เสียดายมันเนาะ ควายก็อึดหิวหญ้า แล้วก็ฮุบไปให้มันกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บหลายบ่อีหล่า <laughs> มาดำนามื้อเดียวก็หายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานก็ได้ เฮ็ดล้มกระพุบกระพับอยู่ นั่นแหละ บ่มาแต่ดนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ข้าวสาวลิงงามแล้วได้ ข้าวตี้สาวลิงดำก่อนนะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันทางแคมนี่บ่อยากงามปานใดเนาะ ห่างว่ะ เบิ่งทางนั้นนั่นงามเนาะ เบิ่งทางนั้น มันก็งามอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นข้าวที่งามเลย ก็ถือว่างามเนาะ เบิ่งในกล้องคือว่าบ่งามปานใด สำหรับตาสาวลิงถือว่างามเนาะ เบิ่งทางนอกนี่ พู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวสาวลิงงามแล้ว ส่วนตัวนี้ก็หากะดำเนาะ พู้นแหละ คันนาสาวลิงงามนี่แฮงได้หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเป็นนาที่บ่แม่นอู่ข้าวอู่น้ำปานใดเนาะ เอานี่ตัวนี้ ก็เลยอันนั้นเนาะ นานี่ประมาณ ถ้าได้ข้าวก็ประมาณ 200 พู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ปานใดเนาะ ไป หิ้วไปให้มัน ตัวนี้ก็ยังบ่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังตะกร้าตัวที่ควายกินนั่นทางหน้าเถียง แล้วก็จะเป็นไฮ่นี่เนาะ สองไฮ่ กล้าของเฮาก็ยังสามจุ่มเนาะ ก็จักสิยังเท่าใด สอง สี่ หก แปด ก็ประมาณกล้ายังเหลือ 60-70 นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะจบส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะ